สวัสดีครับ วันนี้ช่องด็อกเตอร์พาเพลิน มาตลาด โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผลไม้ มีปลาทูนะครับ ตลาด เดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อปลาไว้ไปทำอาหารนะครับ ปลา
นึกว่าโลกเอ๊ะ
โอ้ หอยลายนะครับ หอยลายผัด
เอออย่าพัดเลย
อันนี้หอยแมงภู่
คนละถุงจ้า
นี่เห็ดครับเห็ด น้องคนขายเห็ด
ปลาเราไหม
เอาเอา
ปลาขับดูกันเหรอ
ไหนนี่ว่าจะเอาไปทำอะไร ทำไหม
จะได้ใจเขาไว้เขาเดินซื้อผักเอาสิตัวใหญ่หรอวะพี่เอาปลาดุกโลหนึ่งบังให้ด้วยเอาตัวเล็กด้วยพี่ไม่เอาตัวใหญ่จ้ะเดี๋ยวเดินมาเอา
โอ้ครับ ผักร้านนี้นะครับ มาซื้อประจำ มะนาวสวยๆ
มีอะไรเอา
มะเขือ พริก
หอมไหมคะหอมแดงอันนี้ของพี่เลยต้นหอม
ใบโหระพา
เอาอันนี้เอาที่หอมแดง
มะละกอ
แล้วตอนนี้เราเดี๋ยวพี่เอา
มาซื้อประจำนะครับร้านนี้ มาซื้อทุกสัปดาห์ ขายดีครับร้านนี้ขายดี <laughs> แม่ค้ายิ้มสำหรับนี้นะครับก็เป็นถุง ถุงละประมาณ สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ โลนะฮะ ทางสวนทางเขาก็จะมาส่ง และน้องมาแยก แยก แยกนะครับ เพื่อขายตามนี้
พี่ขายไงพี่
นี่กุ้งเบอร์ใหญ่ครับสองร้อยเจ็ดสิบ
กุ้งนะครับ วันนี้น่าจะแกงส้ม
เอา
พวกนี้จะเป็นไก่เป็นหมู
ร้อยหนึ่ง สามขีดมั้ง
ของ ซี พี นะฮะ กุ้งสวยๆไหม
เพราะว่าถ้าเอาไปเยอะมันไม่ได้มันทำไม่หมดไง
นี่ครับผักสด เยอะแยะมากมาย
อันนี้
พริกสดสวยนะ
คือชะอมนะครับ
หนูหนูหันไปเอาทางนู้นให้ยาย ยี่สิบบาทจ้ะเจ๊
หัวใหญ่
นี่ครับหอม ปลาทูเค็มโอ้เยอะแยะมากมาย กระเทียมพริกนะครับ ไข่ น้องไข่มุกนะครับ ขายน้ำปั่น ซื้อหอยนะครับ หอยโข่ง ไปต้ม ครับแซ่บๆครับครึ่งกิโล โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้นก
เอาโลหนึ่งได้ไหม
นี่ครึ่งโลครับ เดี๋ยววันหน้าจะ คั่วนกให้ดูนะครับ วันนี้
มีดาวเรืองไหม
จะไป ต้มหอย
ไม่แบบเป็นถุงนะ
อ่า ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมตัว กลับบ้าน ต้องขอบคุณมากนะครับติดตามที่ช่อง ดร.บาเพลินนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ